อันนี้ฮะเราซื้อตาแล้วไม่เสียเวลานะ อันนี้ฮะเราซื้อ
你好。
你好，老师。
เอาอ่านพร้อมๆกัน你好老师
你好，老师。
啊朋友好你好吗ช่วยกันตอบนะ คนนั้นจะได้เก่งๆ我อะไรคะ
我
我
读的
很好谢
谢谢。
谢你呢我也很好谢谢今年几岁
四
อายุเท่าไหร่คะโอ้五岁แล้วเด็กๆ5 ขวบแล้วมั้งคะอ3แล้วนะต้องเป็น五岁แล้วไม่ใช่四岁แล้ว五岁
五岁，
เอาใหม่นะเดี๋ยวเราจะดูเดี๋ยวเราจะแอบมองว่าคนไหนตอบเก่ง
五岁。
เดี๋ยวให้10คะแนน今年几岁
ด้วย
五。
五岁เราจะบอกว่า5 ขวบแล้ว ใช่ไหมคะ หนูสี่เหรอคะวาจาสี่เหรอคะ五岁แล้วต้อง5 ขวบแล้วต้องตอบว่า5 ขวบ五岁
หกครับ
ไอ้รอบหนึ่ง
หก
你叫什么名字你叫什么名字我叫น้องอะไรคะ
ขวบ
我叫น้องโค้ด
เจ้า
บอกชื่อตัวเองค่ะว่าเจ้าน้องอะไรคะ
我叫น้องโค้ดครับ
เออน้องเฟิร์สเราได้ยินชัดเจนเลยตั้งทอน你叫什么名字ทอนไม่เปิดไมค์ตอนสนทนาเปิดไมค์ได้นะคะ เดี๋ยวเวลาสอนก็ปิดไมค์นะคะ ตอนนี้สนทนาเปิดไมค์ก่อนนะคะ จะได้ตอบค่ะ你叫什么名字我叫อะไรคะโค้ด我叫ตั้งทอน
คน 老师
我叫เฟิร์ส我叫วาจา มี一二三四สี่คนเองค่ะ你读什么学校
读什么学校？
你读什么学校我读了คะ
我จันทศิ
จันทศิริวิทยา 学校
วิทยา 学校
เก่ง今天是星期几วันนี้วันอะไรคะ
วันอะไรนะ
今天是星期三วันนี้วันพุธนะคะต่อว่า
พูด
今天是星期三ไหนให้ตอบให้ตอบสิคะโค้ชอ่ะ
今天是
เขียน
ตอบ
星期三。
ก็เป็นสีฟ้า
ไอ้คอปเก่งมากเราจะตบมือให้คอปหน่อย เก่งมากเลยค่ะ今天是星期几今天是星期三星期三แปลว่าวันพุธนะคะ今天是星期三อ่านับเลขให้ฟังหน่อยยี่
一、二、三、
二三
四、
四
五、
五
六
七、
七
八、
八
九、
二
十、
九
两
十
四
11 12
一、
3
二
4
四、
三
5
四
五、
6
六、
7
六
七、
8
จำไม่ได้แล้ว
9
九、
2
20。
ตาเรียกว่าอะไรคะตา เราซื้อมาเล่นทบทวนนานแล้วเด็กๆน่าจะลืมตาเรียกว่าอะไรคะ
眼睛，
眼睛
鼻子，
一
嘴巴
对啊
牙齿
เออ
耳朵
嗯
头
เก่งค่ะ เก่งมากเลยไอรับนะนะ ทบทวนอีกรอบหนึ่ง眼睛ทุกคนต้องพูดด้วยนะคะ眼睛
眼睛、鼻子、
鼻子
嘴巴、
嘴巴
牙齿、
牙齿
耳朵、
耳朵
头、
头
手。
手เก่งเก่งเก่งค่ะ เดี๋ยวเราขอแชร์หน้าจอก่อนนะคะ
แชร์หน้าจอ
มาแล้วค่ะ
你好。
ต่อไปเราจะมาดูคำสนทนา คำทับไทยนะคะ1 2 3 4 5 6วันนี้มี6ข้อคำทับไทย นี้ห่าวแปลว่าอะไรคะ
你好。
สวัสดี
อะไรคะ
ครับ
สวัสดีเห็นไหมนี้ห่าวแปลว่าสวัสดีเชี่ยเชี่ยแปลว่าอะไรคะ ตอบอะไรคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณใจเจนแปลว่า bye bye ลาก่อนหรือ bye bye
บ๊ายบาย
对不起แปลว่าขอโทษ
บ๊ายบาย
没关系ไม่เป็นไร好的แปลว่าดีค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาถามนะที่วันนี้เรียนไปกี่คำคะ5คำนะคะ วันนี้เรียนไป1 2 3 4 5 6 6คำนะคะ ตามหลักก่อนนะ เอกช่วยปิดไมค์ก่อนนะคะ ไหนใครปิดไมค์หรือยัง ปิดไมค์แล้วก็พูดตามเราซื้อ
แก กับจีนด้วยเหรอ
ปิดยังคะ
ภาษาจีนด้วยเหรอ
ไหนใครปิดไมค์เป็น ฟังนะคะพูดตามเราซื้อนะ你好你好你好แปลว่าสวัสดีเนยนี่เฮา好你好你好แปลว่าสวัสดีนะคะ谢谢
เชียร์
谢谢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 แปลว่าขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาถามนะ ฟังไปแล้วก็พูดตามเราซื้อด้วยนะคะ ไม่ต้องเปิดไมค์谢谢谢谢แปลว่าขอบคุณค่ะ再见再见z i 在 G E N 见再见แปลว่า bye bye หรือลาก่อนค่ะ对不起对不起的位对ปอูปูชีอีฉี对不起แปลว่าขอโทษนะคะ 对不起对不起พูดตาม老师ด้วยนะคะ老师มองอยู่นะปากใครไม่พูด对不起对不起แปลว่าขอโทษค่ะ没关系没关系มเอ没กอูอัน关系系没关系แปลว่าไม่เป็นไรค่ะ好的好的คือเอา好的เอ的好的แปลว่าดีค่ะไอ้รอบนึงนะ你好你好你好แปลว่าสวัสดี谢谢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 แปลว่าขอบคุณ再见再见只爱在 G E N 见再见再见对不起对不起的为对ปอู不起一起对不起没关系ไม่เป็นไรค่ะ没关系ไม่เป็นไร好的แปลว่าดีค่ะได้ยังคะเดี๋ยวให้วาจาลองอ่านดูสวัสดีพูดว่าไงคะวาจาเปิดไมค์ค่ะหนีอะไรคะ
你好
你好
ให้วาจาพูดเดี๋ยวพูดทีละคนเดี๋ยวพูดทีละคนค่ะเดี๋ยวให้พูดค่ะวาจาสวัสดีพูดว่าไงคะ
你你好
ขอบคุณล่ะคะขอบคุณค่ะพูดว่าไงคะเช่อะไรคะ
ไม่รู้ครับ
เจ็ด
ไม่รู้เลย
เช่เช่
เจ็ด
อ้าวบายบายล่ะคะใจอะไรคะพูดอยู่ทุกวันค่ะอยู่ห้องเรียนใจเจียใจเจียน
再见。
ใจเจียนขอโทษเหรอคะพูดว่าไงตัวอะไรคะ
โอ้
对不对不起
我
对不起对不起แปลว่าขอโทษ
对不起。
ใช่ถ้าไม่เป็นไรล่ะคะ没อะไรคะ没关系没关系
起
好的แปลว่าดีค่ะวาจาต้องตั้งใจเรียนหน่อยนะคะโอเค
的
ครับ
อ้าวเราอ่านอีกรอบนึงนะคะ你好你好สวัสดี你好พูดตามนะ
你好
แต่ปิดไมค์ด้วยพูดตามเราซื้อจะได้เก่งค่ะ你好สวัสดี谢谢谢谢ขอบคุณค่ะ再见再见แปลว่าลาก่อนค่ะ对不起对不起ขอโทษค่ะ没关系没关系ไม่เป็นไร好的好的แปลว่าดีค่ะต่อไป
你好
วันนั้นเราเคยให้อ่านแล้ว อันนี้วันนี้เราจะให้ทำหน้าเกี่ยวกับ第三课แปลว่าบทที่สามจูจีหยุยจูแปลว่าอะไรคะ อ่านนักเรียนมองเห็นไหมจูแปลว่าอะไรคะหาเจอไหม หาเจอไหมคะหน้าที่17ค่ะ
หมูครับ
ได้ค่ะ จูแปลว่าหมู จีแปลว่าไก่หยุยแปลว่าปลา จูจีหยุย จู
ห
จี
ไม่
หยุยไอ้รับนั้นนะคะ
จูจีหวี
第三课จูจีหยุย
จู
จู
จีหวี
จี หยุยหยุยหยุย
จูจี หวี
ค่ะต่อไปหน้านี้วันนี้จะขึ้นหน้านี้ใหม่นะคะ อ้าวออกเสียงคำว่ายีวูยุยนะอันนี้ออกเสียงยีวูยุยข้อที่หนึ่ง จี จี หลี
จี
หลี
หวี
หมี่
ห
จี
มี
หลีหมี่ จี
จี
หลีหมี่ จีหลีหมี่จีแปลว่าไก่หลีแปลว่าสาลี่เด็กๆเคยกินเคยทานไหมคะสาลี่เคยกินไหม หมี่แปลว่าข้าวสารนะคะหมี่แปลว่าข้าวสาร จีหลี หมี่ จี หลี หมี่ จูลู่มู่ จูลู่มู่จูแปลว่าหมู ลู่แปลว่า กวางมู่แปลว่าไม้ นะจูลู่มู่เห็นไหมอันนี้จะออกเสียงว่าวูจือวูจูเลอวูลู่มออูมู่ จูลู่มู่ จูลู่มู่ต่อไปอันนี้ออกเสียงคำว่ายุย ยุยยุยยุย เลอยุยหลุย เนยยุยหยุย ยุยหลุยหยุย ยุยหลุยหยุยหยุยแปลว่าปลาหลุยแปลว่าลาใครเห็นลาไหมคล้ายๆม้าไม่ใช่ม้านะ เป็นลานะคะหยุยแปลว่าผู้หญิงค่ะอย่านั่งอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะไอ้ลำนึงนะ จีหลีมี่ จีหลีมี่ จูลู่มู่ จูลู่มู่ หยีหลุยหนุ่ย หยีหลุยหนุ่ย อ่านรอบหนึ่งนะคะจะได้อ่านเก่งๆจีหลีมี่ จีหลีมี่ จูลู่มู่ จูลู่มู่
มู่
หยีหลุยหนุ่ย หยีหลุยหนุ่ย ลองดูสิเด็กๆลองอ่านดูได้ยังคะจี ขอลองอ่านดูค่ะจีหลีมี่
จีหลี
เปิดไมค์ ค่ะจูอะไรคะ จูลู่มู่
จีหลีมี่
หยี
หยี
หยีหลุยหนุ่ย
หยี
หยีหลุยหนุ่ย
ห
อ่านรอบนึงนะคะเราจะอ่านรอบนึงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะให้ทำงานนิดหน่อยค่ะจีหลีมี่
หลีมี่
จีหลีมี่ จีหลีมี่
มี่
จูลู่มู่
มี่
จู
จู
ลู่
ลู่
มู่
มู่
หยีหลุย
หยุย
หนุ่ย หยีหลุยหนุ่ย
ยุย
ต่อไป จะเป็นหน้านี้นะคะแต่หน้านี้เดี๋ยวค่อยกลับมาทำเราจะพาทำหน้านี้ก่อนนะคะ เจอไหมคะหน้าที่21เจอหรือยังคะ เจอไหมเจอ21ไหมคะเจอหน้าเรียนไป ข้างหลังสุดเอารูปภาพ3ภาพนี้มารอนะคะจะให้ติดค่ะ จะให้ติดตามสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์3ตัวข้างหลังหน้าสุดท้ายที่ หน้าที่64อะค่ะ65ค่ะ เจอไหมคะหน้าที่64 65ค่ะ มีสติกเกอร์3อันนี้นักเรียนเอาลงเอาสติกเกอร์นี้แกะออกมาก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาแปะของการค่ะ หน้าที่65เจอไหมคะ
เจอแล้วครับ
64
หน้า65ครับเจอแล้วครับ
ใช่ค่ะนักเรียนแกะออกมา3รูปภาพนี้รอแกะทีละรูปภาพก็ได้หรือนักเรียนจะแกะออกมาไปติดไว้ตรงไหนช่วงเขาที่มือก็ได้ที่สามารถแกะขึ้นมาได้อะค่ะ
ต้องโยงไงมันแปะแล้วมันก็ต้องโยงอย่างเงี้ยเรามีหน้า
เอามาแปะข้างหน้านะคะเอามาแปะหน้านี้ แปะ
ร้อนถือ
ยังแกะก่อนนักเรียนแกะก่อนเราจะพาแปะทีละข้อค่ะ เดี๋ยวแกะก่อนนะคะเดี๋ยวพาไปแปะที่ข้อค่ะ ใช่ไหมดำหมดเลย
เป็นหมดเลย
เราซูก็เลยเข้ามาใหม่ขอ对不起นะคะเมื่อกี้เราสอนไป对不起นะคะ
ทางอีก
ต่อไปพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วแปะหรือยังสติกเกอร์เอาข้อที่หนึ่งว่าอันนี้ว่าหวีหยุยแปลว่าอะไรคะ
สีหยุย
หยุยแปลว่าอะไรคะแปลว่าปลาแล้วก็เอาปลามาติดเลยค่ะเอาปลามาติดไว้ตรงนี้ ติดแล้วค่ะ ปลาหยุยแปลว่าปลาติดหรือยังคะ
ติดแล้วครับ
ติดแล้วต่อไปข้อที่สองว่า G G E G G แปลว่าไก่นะคะแล้วก็เอามา G เอามาติดอันที่สองค่ะ
สติกเกอร์ติดด้าน มันกลับด้าน ที่สาม
เสร็จยังคะ
มันก็เป็นแนวเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วข้อที่สามว่าจูจูแปลว่าอะไรคะจู
อันนี้ก็ต้องแนว
แปลว่า หมู หมูนะคะ เสร็จยังคะ
ไม่ใช่
เสร็จแล้วต่อไปให้โยงเส้นนะคะต่อไปให้โยงเส้นจากคู่เอาเราจะมาดูกันอันนี้ว่าหยุยหยุยแปลว่าอะไรคะ หยุยแปลว่าปลา อะไรอันไหนคือเนื้อปลาคะ ถ้าเรียนช่วยกันดูอันไหนคือเนื้อปลาคะ
อัน
อันที่หนึ่งสองสาม
ที่สอง
อันที่เท่าไหร่คะอันที่สอง
อันที่สอ
หยุยเนื้อปลาแล้วก็โยงเส้นมาหาเนื้อปลานะคะ
ง
โยงไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วยังคะ เสร็จแล้วต่อไปอันนี้เอาว่า
เสร็จแล้วค่ะ
G G แปลว่าไก่อันไหนคือเนื้อไก่คะน้องไก่เห็นไหมคะ อันไหนคะ
อันที่สา ม
ต่ออันที่สามแล้วก็ลากไปหา G นี่ G แปลว่าไก่น้องไก่นะคะ G ค่ะ อันนี้เส้นเล็กเดี๋ยวเราจะเพิ่มเส้นให้หน่อยค่ะ เสร็จยังคะเสร็จแล้วต่อไปจูจูแปลว่าหมูเนื้อหมูอันนี้ค่ะโยงขึ้นไปเลยค่ะ เสร็จแล้วยังคะ
เสร็จครับ
เสร็จแล้วต่อไปกลับมาใครที่เสร็จแล้วกลับมาเขียนหน้านี้เขียนตามรอยนะคะอันนี้เอาว่าหยุยหยุยหยุยจีแล้วก็มาจูนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะที่เราจะทำไว้ให้ เขียนตรงนี้ก่อนหยุยหยุยแปลว่าปลา ให้นักเรียนเขียนตามรอยวิธีขั้นตอนการเขียนในตัวอย่างนะคะ เขียนตามรอยป่า1บรรทัด2บรรทัด3บรรทัดค่ะ
เราเขียนเสร็จแล้วค่ะคุณครู
โอ้โหเก่งมากแล้วเพิ่มแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะมาอ่านอีกรอบนึงเสร็จแล้วเราก็จะมาร้องเพลงกัน
ค่ะ
วาจาเสร็จหรือยังคะวาจา เฟิร์สเสร็จหรือยังคะ
หน้า20ใช่ไหมครับ
หน้าที่20 ถูกต้องค่ะ对对对ที่20页20页แปลว่าหน้าที่20
โยงเสร็จแล้วครับแม่
20 页
โยงเสร็จแล้วครับคุณครู
อนนท์แล้วเหรอคะโอ้โหอนนท์เก่งค่ะ
นั่น
เสร็จยังคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวใครเขียนไปก็เขียนไปใครที่เขียนเสร็จแล้วอ่านตามเราซื้อนะคะ ไม่ต้องเปิดไมค์อันนี้เอาว่าหยุยหยุย
โอ้ย
หยุยแปลว่าปลานะคะเหนี่ยวเหนี่ยวแปลว่านก เหนี่ยว
เดี๋ยว
เนี่ยตรงนี้จะเป็นจีจีกับนกใกล้ๆคล้ายๆกันเนี่ยไก่กับนกต่างกันแค่ถ้าจีจะมีตัวข้างซ้าย เพิ่มมาอีกหน่อยนึงถ้าเป็นเหนี่ยวเหนี่ยวแปลว่านกจะไม่มีข้างซ้ายนะคะคล้ายๆกันนะคะต่างกันแค่ข้างซ้ายตัวนี้ค่ะ เหนี่ยวเหนี่ยวแปลว่านกจีแปลว่าไก่ค่ะจี จี จีแปลว่าไก่จู จูแปลว่าหมู จูแปลว่าหมูนะคะไอ้รอบหนึ่งหยุย เหนี่ยวจี จูหยุย หยุยเหนี่ยว เหนี่ยวจีจู แค่เสร็จกันหรือยังคะ
ยังครับ
加油加油加油แปลว่าสู้ๆนะคะ
ยังเลยเนี่ย เขียนอยู่
ค่ะเขียนสวยๆนะอย่าให้เลยนอกเส้นให้เขียนตามรอยปะนะคะ หยุยจี จูวันนี้เราจะให้เขียนคำว่าหยีกับจี กับจูนะคะหยุยแปลว่าปลาจีแปลว่าไก่จูแปลว่าหมู 他是我哥哥，我是他哥哥。他是我弟弟，我是他弟弟。
ชื่ อติ
ใช่ค่ะนักเรียนต้องฝึกอ่านนะคะ他是我哥哥，我是他哥哥。他是我弟弟，我是他弟弟。猪鸡鱼，猪鸡鱼。ใครเสร็จแล้วปอเราซื้อนะคะ ฟ้าสาย เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเราจะมาอ่านหน้านี้ มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ ไม่เสร็จไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำตอนชั่วโมงว่างๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้อ่านแล้ว เสร็จแล้วยังคะ
ยังเลยครับเหล่าซือ
加油สู้ๆเร็วๆวาจาเสร็จหรือยังคะวาจา
เราซื้อเหลืออีก10 นาทีนะคะ
ค่ะ ตรงนี้มีเวลาบอกอยู่คุณต้อม
เสร็จแล้วครับ
ตรงนี้มีเวลาเห็น ไม่เป็นไร ดูอยู่ค่ะ เวลาเหลืออยู่9นาที23 9.23ค่ะ ต่อไปเราจะมาทบทวนอีกรอบนึงไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไม่มีเวลา
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
เราซื้อเนี่ยเราซื้อนะคะใหม่อีกรอบนึงนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำว่าบทที่3第三课第三课猪鸡鱼猪植物猪植物猪ต้องสะกดได้ด้วยนะคะ植物猪 G E G G E G 鱼鱼鱼鱼鱼鱼鱼猪鸡鱼ต่อไป 鸡厘米鸡厘米猪鹿木猪鹿木鱼驴女鸡厘米鸡厘米猪鹿木鱼驴女แค่นี้ก่อนนะ วันนี้เราจะให้ทำอันนี้จะเป็นแบบนี้鱼鸡猪鱼แปลว่าปลาจีแปลว่าไก่จูแปลว่าหมูค่ะ เดี๋ยวเราซื้อขอเก็บหน้าจอก่อนนะคะอ่ะ一二三一二三爬大山四五六水里游
นี่
七八九拍皮球十十十好朋友来ใครเต้นได้คะอ้าวร้องด้วย一二三爬大山四五六水里游
นี่ ทำไม เน็ตหนูค้าง
七八九拍皮球十十十好朋友วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ จะหมดเวลาแล้วอ้าวใครที่งานที่หน้าที่20ไม่เสร็จให้ไปทำให้เสร็จนะคะสำหรับวันนี้ ขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงครูตอม ครูตอมขา
ได้ค่ะคุณตองถ่ายให้ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆยิ้ม
สำหรับวันนี้เชี่ยเชี่ยเหล่าซื้อก่อนนะคะ อ่ะเชี่ยเชี่ย
เรา
老师老师再见บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ
เจอ อร่อย
บ๊ายบาย